สวัสดีค่ะ น้องใหม่นะคะ วันนี้น้องใหม่ก็มีเคล็ดลับมาบอกต่อสาวๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวๆคนไหนที่บอกว่าอยากที่จะลดน้ำหนัก มีโปรแกรมที่จะลดน้ำหนักกันอยู่นะคะ อยากที่จะมีรูปร่างที่ดีขึ้น วันนี้ฟังทางนี้เลยนะคะ น้องใหม่มีผลิตภัณฑ์อยากที่จะมาแนะนำกันนี่เลยค่ะ กับ Caloblock นั่นเองนะคะ Caloblock Plus ของเรากล่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่บอกได้เลยนะคะว่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าลดน้ำหนักได้อย่างง่ายดาย สะดวกแล้วก็รวดเร็วอีกด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเขาบล็อกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแป้ง ไขมัน แล้วก็น้ำตาลนั่นเองนะคะ เห็นผลแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะยังช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอิ่มง่ายนะคะ ไม่ค่อยอยากอาหารรู้สึกอิ่มง่ายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย กระชับสัดส่วนอีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังปรับระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย กล่องนี้สำหรับสาวๆคนไหนที่สนใจเนี่ยนะคะก็ ลองไปซื้อดูกันได้นะคะ วิธีทานก็ง่ายๆ ก่อนอาหาร สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง จากนั้นค่ะนี่ แล้วก็น้องใหม่ก็อยากจะแนะนำนะคะ อีกหนึ่งตัวละกันมาคู่กันมาคู่กันนะคะนี่เลย กล่องนี้นะคะเป็นตัว ดีท็อกซ์ นั่นเองที่ชื่อว่า Sled Ditox Fibre กล่องนี้นะคะ เป็นสูตรของ Black Currant แต่ว่าเรามีสองสูตรจ้าพิเศษเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นรสชาติของ Apple นั่นเองนะคะ นี่สาวๆก็สามารถเลือกทานกันได้เลยแล้วแต่ชอบ ต้องบอกได้เลยว่าสองสูตรนี้ อร่อยเหมือนกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจด้านในกันดีกว่า นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายนะคะ สาวๆคนไหนที่บอกว่าเกิดมายังไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ รีบไปซื้อด่วนเลยดีกว่านะคะ นี่เหมาะมากๆสำหรับสาวๆคนไหนที่บอกว่าชอบท้องผูกนะคะ ปวดหัวบ่อยนะคะ หรือว่า ชอบปวดท้องถ่ายขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ ก็ ลองไปทานดูสำหรับดีท็อกซ์ของเรานะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้อย่าน้องใหม่มา ชงให้กับสาวๆได้ดูกันดีกว่านะคะ ว่าวิธีทานของเขาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ นี่จะบอกว่าผสมไปกับน้ำเย็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำเย็นก่อนจึ๊บ นี่ อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นค่ะ แล้วก็ ฉีกซองมาเลย กึบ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  โอ้โหจะบอกว่า หอมมาก นะคะ สาวๆคนไหนที่ยังไม่เคยดีท็อกซ์นะคะ แนะนำเลยตัวนี้ดีจริงๆนะคะ น้องใหม่ได้ทานแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆนะคะ คนเราเนี่ยต้องรู้จักการดีท็อกซ์นะ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันง่ายๆ นี่นะคะ อย่างนี้ ปึ๊บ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  ขยับไปเลย ขยับแบบนี้ บอกแล้วว่าทานง่าย ตึ๊ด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  แค่นี้เองนะคะ อ่า จากนั้น เราก็ แกะเลย ลองชิมกันดีกว่า อืม รสชาติดีค่ะ ฝากสาวๆไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ